อ่าครับสวัสดีครับมาพบกับคอนเทนต์ เพื่อนปุ้ยเพื่อนเทรด อี พี ที่ หนึ่งร้อยสอง นะครับ เป็นค่าเงิน จี เจ ใน Time Frame เอช หนึ่ง นะครับ แล้วก็ เป็นในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกสาม นะครับ หลังจากพ่ายแพ้มา สอง ออเดอร์ติดนะครับ ก็คันมืออยากจะเข้าออเดอร์ที่ที่ สาม ต่อในวันนี้นะครับ แต่ว่าก็ต้องตามเงื่อนไขนะครับ ลด ความเสี่ยงลงมา ศูนย์จุดห้า นะครับ เป็นเหลือความเสี่ยงที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้าโดยยังยืนยันในสัญญาณ buy เหมือนเดิมนะครับ เมื่อราคา เบรกตัว moving average ตรงนี้ก็เข้า buy ต่อนะครับ ในบริเวณแถวนี้นะครับผม โดย stop loss แถวบริเวณเส้นตรงนี้นะครับ target ไว้ หนึ่งต่อสาม เท่าตรงนี้เลยนะครับ คาดว่าราคา น่าจะ sideway ก่อน แล้วก็ up ขึ้นไปนะครับ แต่ ราคาก็พยายามจะขึ้นไปได้ประมาณ หนึ่ง เท่านั่นเองนะครับ หนึ่ง เท่า เกือบ หนึ่ง เท่านะครับ ขึ้นไปของ stop loss แต่สุดท้ายก็วิ่งกลับลงมา มาชน stop loss อยู่ดีนะครับ ในหลายชั่วโมงถัดมา ถ้าดูจากเฉลยแล้วนะครับ ราคาก็ยังพังลงมีทิศทางที่จะลงมากกว่าที่จะกลับขึ้นไปนะครับผม ออเดอร์นี้ก็ พ่ายแพ้เป็นออเดอร์ที่ สาม ของวันนะครับ โดยใช้ความเสี่ยงที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามเงื่อนไขที่วางไว้นะครับ หลายๆจุดอาจจะเข้ายังไม่เป๊ะตามเงื่อนไขเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเมื่อพ่ายแพ้สามไม้ติดเราก็ ตั้ง กฎไว้ว่า วันนี้เราจะหยุดการเทรดนะครับ ต้องรอ เอ่อเลยเที่ยงคืนไปนะครับ ถึงจะเริ่มเข้ามาเทรดอีกครั้ง ก็ช่วงนี้ก็สังเกตดูกราฟไปแล้วก็ทำคลิปไปนะครับ เพื่อควบคุมสติอารมณ์ให้อยู่ในเกมต่อไปนะครับ จะได้ เราจะได้ต่อสู้กันไปยาวๆนะครับผม ก็คงจะจบ คอนเทนต์เพื่อนปุ้ยเพื่อนเทรด อี พี ที่ หนึ่งร้อยสอง กับ ออเดอร์ที่ชน stop loss สามไม้ติดในวันนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เอ่อก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยความสุขครับผม สวัสดีครับ